ครับพี่ต้องการสีฟ้าครับ
อ๋อสีฟ้าอ๋อต้องการสีอะไรบอกมา
สีฟ้าครับสีฟ้าครับผมครับ
สีฟ้านี่เมียเยอะชิบหายนะ
สีน้ำตาลครับ
สีน้ำตาลเอา โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่สะพานนะทุกคน วันนี้อากาศดีมากครับเนี่ย พานนะทุกคนเราก็ได้ทำความสะอาดหมู่บ้านของเราเมื่อกี้จากหน้าป้องแม่อุสุนะครับมาจนถึงหน้า ไอ้ข้างในหมู่บ้านของเรานะครับ คือเลยไม่ให้ระวัง สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาทำความสะอาด ในหมู่บ้านนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลานะทุกคนเดี๋ยวจะพาน้องๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาทำความสะอาด บ้านเรานะครับตอนนี้ก็ทำการถ่ายหญ้ากันอยู่นะครับสองคนเนี่ย โอเคเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะมี ชาวบ้านเขามากันนะครับทุกคน นี่นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านยังมาไม่ครบนะทุกคน มากันทีละ 2-3 คนเดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ
ทำไมมันไม่เรียกกู
<laughs> มากันนะทุกคนนะชาวบ้านเขามากันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดหมู่บ้านของเรานะทุกคนเนี่ย นี่จ้ะ <laughs> พวกคือ พวกเกี่ยวไหม โอเคโอเค
ผมคือไปแหละบลอลิ
โอเคทุกคน นั่นเนี่ยปลอเหลี่ยมบ้ากี่คนแน่นอน
คุณนาคุณนานาคือเลยว่า ผมว่าอะไรไปกัน
<laughs> พูดนาเหลี่ยมหรอ
ดีเลยวะ
你是来还找高呀？เฮ้ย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 
อ๋อนี่หล่อเรียกว่าอะไร
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ถนนเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นั่นนะ
<laughs> นี่นะครับมีแต่หนุ่มหล่อๆแล้วทุกคนเนี่ยกวสนี่มีแต่หนุ่มหล่อๆแล้วเนี่ย <laughs> ไปไป เฮ้ยพี่น้อง มีของมาฝากมีของมาฝาก เฮ้ยวันสวยๆนะ
ต้องการสีฟ้าครับพี่ต้องการสีฟ้าครับ
อ๋อสีฟ้าอ๋อต้องการสีอะไรบอกมา
สีฟ้าครับสีฟ้าครับผมครับ
สีฟ้านี่เมียเยอะชิบหายนะ
สีน้ำตาลครับ
สีน้ำตาลเอาสีเหลืองไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวน้ำส้มเหรอ
เอากินเลยครับพี่น้อง โอเค
นี่เราพอ
มา
Nó và đi mà lúc còn
เอา
<laughs>
ได้หมดหรือยังน้อง โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เราก็จะไปที่สะพานนะครับว่าเราจะไปทำความสะอาดที่สะพานด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนกันอยู่นะทุกคนเลย โอ้ ก็ยากหรอก <laughs> นี่ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ โอเค โอเคจับมือนี้ <laughs>
ยังจุ๊ยคุยอยู่ข้างนอก
ไม่ยาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่สะพานนะทุกคน วันนี้อากาศดีมากครับเนี่ย วันนี้ชาวบ้านก็มาเยอะมากครับ สบายครับสบาย เฮ้ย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  เนี่ยพวกเวสุดยอด <laughs> ไปไปทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสะพานแล้วนะทุกคนเราก็ได้ทำความสะอาดหมู่บ้านของเราเมื่อกี้จากหน้าป้องแม่อุสุนะครับมาจนถึงหน้า ข้างในหมู่บ้านของเรานะครับก็ตรงสะพานนะทุกคน นี่คือ เอามาตากกันนะครับเพราะว่ามันจะ ไม่ทำให้งูหรือว่าปลาขึ้นมานะครับทุกคน <laughs> ปลาขึ้นมาได้นะครับอาจจะ
ปลาขึ้นมาเลยเหรอ ปลาขึ้นมาตามหญ้าเมีย
ตามหญ้าทุกคน นี่นะครับตอนนี้เราก็ผายหญ้าทำความสะอาดสะพานกันครับเนี่ย เราก็จะทำความสะอาดไปจนถึงศาลาเลยนะครับ โอเค เมื่อกี้เราทำความสะอาดเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกลับช่องกันแล้วก็มีชาวบ้านจากที่อื่น บ้านเรานี่แหละมาช่วยกันทำความสะอาดนะครับโอเค ตอนนี้เขาก็ทยอยกันกลับบ้านกันแล้วทุกคน นี่นะครับสะพานที่เราทำความสะอาดเมื่อกี้เสร็จหมดแล้วนะครับ โอเคทุกคนบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ